ร้อนเลย เหนียว เหนียวจ้า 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 ร้อน ความสำเร็จ เริ่มเก็ต เริ่มกล้ามเนื้อเริ่ม ทรงดีขึ้น กล้ามเนื้อมันเริ่มซิง เริ่มแบบ มันต้องทำอย่างนี้เว้ย ใช้เกียร์ทำเลย Muscle memory เริ่มจำ ต้องใช้กระบวนท่านี้ 1 2 3 action เหมือนแบบ เหมือนปล่อยอาบูเก็น เหมือนเล่น Tekken ป่ะ ที่แบบว่า มันจะมีคอมโบของแต่ละตัวที่ต้องจำ เล่นจนเพื่อนโกรธ มันดูเลย ดูแค่ซ้อมมา ก็เขียน โทษนะ Yes ขอโทษนะที่เล่นเกมเก่ง ขอโทษนะที่ชอบเล่นเกม อะไรคือวางแผนทั้งหมดใช่ไหมกระบวนการวางแผน วางแผนให้ดี แต่ไม่ชอบเล่นตามสูตรด้วย ครับ ทดลอง นี่ต้องไปทางไหนดี ผมกูเนี่ย เราไปทางไหนดี โอเค ฟ้าต้อง สีฟ้าไปตอนนี้ เก่งเลยนะเป็นก่อนนะ ลงมา สีแล้ว สีฟ้าต้องนิ่งๆ นะ ต้องสุขุม ไม่ทำตัวเบ้อเร่อ ไม่ทำตัวปัญญาอ่อน ไปแล้ว ส่องกูดูดิ ส่องเหี้ยอะไร ชัดไหม ชัดหรือไม่ แล้วบางทีก็มานั่ง แล้วทำให้เป็นพิธีกรรม พิธีกรรม พิธีกรรมของเรา ว่างไง ว่างจัดเลย ว่างคือว่าง Baby Master Lost One กับ Beginner We choose to evolve. Evolve ไปไหน ไม่รู้ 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 รู้เฉลี่ย เดี๋ยวจะตัดเส้น นะ อยู่เฉยๆ ไม่เป็นหรอก เป็นนิดหน่อย อยู่เฉยๆ เป็นนิดหน่อย แอบแหวกออกมาดู โอเคไหม ยังสนุกอยู่หรือเปล่า ยังสนุกอยู่ไหม ตะวันข้างใน นี่น้องเมาเพี้ยน สองแอบ แบบนี้ ใช่ แอบแมว แอบแมวพี่ แอบแมว หมีอะ หมีไม่ ไม่ตาม ตัวใส ไม่เอา ไม่ใช่มืออาชีพหรอก เอาอะไร ไถ ตรงแฟลตคลองจันทน์ เออ ก็ลองไปหาดู หาที่ไถสเก็ตเล่น ในตรงลานสเก็ตแฟลตคลองจันทน์ แล้วก็มืด เพราะแม่งปิดไฟหมดแล้ว เฮ้ย ลองดูเลยวะ ไอ้สัส ไหนๆมาแล้ว แต่งตัวเต็มเลย ใส่สนับเข่าสนับศอก เปลี่ยนหมวกมาไถๆ มีรถ น่าเป็นรถของเค ไม่ใช่ตำรวจหรอก เหมือนตำรวจวะ แล้วก็มาอะไรกันไม่รู้ แล้วเดินมาถาม น้องทำอะไร มันมืดไง ส่องไฟฉายมา น้องทำอะไร เล่นเก็ต เดินมาใกล้มันก็ทำหน้าตกใจ เหี้ย แล้วก็เจอน้องมาครับ เป็นตาลุงคนหนึ่งที่แบบว่า เป็นตาลุงหนวด ตาลุงหนวดใส่หมวกกันน็อก ใส่สนับ ไม่ใช่สนับเข่าสนับศอก แล้วก็มา ไถสเก็ตเล่นไปเล่นมา แบบเงอะงะมืดๆคนเดียว เฮ้ย กูไอ้สัส โอ้ยเหี้ย เออ ตอนนั้น พอดีแถวนี้เมื่อวานมี กระเทยมา อะไรวะ มีกระเทยมาปล้นชิงทรัพย์ เหี้ยอะไรสักอย่าง ใช่ครับ แล้วคง พื้นที่อันตราย มันมืด โอ้ยเหี้ยแบบ เล่นตรงนั้นจะโดนเสือปั๊ม โอ้โห เชี่ยกลับไปเซเว่นกันเถอะ ก็ใส่ให้เขาว่าเก็บของถอดสนับมือ ไปเซเว่นกันอะ เซเว่นมันแบบ ลานมันแคบอะ แล้วก็ สะดุดนู่นสะดุดนี่ แต่ก็ได้มานี้ สัมผัสได้ ตอนนี้เขาก็บอกอยู่ให้แบบ เหมือนโยนเก็บเหรียญ ยุ่งจะเพี้ยน พอเริ่มรู้ว่าต้องฝึกตรงไหนบ้าง จำ ใช่ไหม เสียงดังนะ ไม่อยากบอกใคร ไม่อยากบอกใครเลย จริงๆ